แกงหอยขมครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกเลย เดี๋ยวเรามาชิมกัน ปกติเราไม่กินหอย ไม่กินเลย เดี๋ยวจะลองมาชิมกัน อันนี้ป้าทำมาให้ ป้าเขาทำมาให้ เขาว่าเขาทำไปเลี้ยงโรงทาน ที่วัดพังม่วงทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วเขาก็เอามาให้เราด้วยนะคะใบ เขาบอกว่า แกงหอยขมใส่ชะอมใส่ใบชะพูนะคะ นี่ เดี๋ยวลองมาชิม ไม่กินหอยด้วย ไม่รู้จะเป็นยังไง อืม น้ำมันอร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเนื้อหอยว่าจะเป็นยังไง เนื้อหอยตัวหนึ่งไม่กล้ากิน เอาไปแค่ตัวเดียว
เราก็ไม่รู้ว่าเปลือกไข่หล่นไปกี่อัน
อ้าว
เจออันเดียว
กินไปเดี๋ยวก็กรอบๆ
กินไม่เจอ เป็นไรกัน ขับรถกลับบ้านตอนไหนวะ
หึ ทะเลาะกับเมียมั้ง
ไม่รู้ เสียว
อืม
ดูที่
คำที่สอง เอาจริงๆว่า มันไม่ได้แย่ ไม่ได้คาวที่แรกคิดไว้ว่ามันจะต้องเหม็นคาว มันจะต้องกินยากมากๆ แต่จริงๆก็คือไม่ยาก แล้วก็บวกกับใบชะพูใบชะอมมันหอมๆอะเนาะ ก็กินได้ไม่ยาก แต่ถ้าถามว่าซื้อกินไหมก็ไม่ <laughs> ไม่ซื้อ แต่อันนี้คือป้าทำให้ แล้วก็เลี้ยงฟรีที่วัดพังม่วง อืม เราก็เลย ได้กินนะคะ อืม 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 ตัวหอย ไม่คาว ออกหนึบๆมากกว่า กินได้ แต่กินผักดีกว่า อืม ผัก
มันจะดิดๆหน่อยห้อย
อืม
ถ้าคนไม่เคยกินก็จะแบบยิ่งแย่งหน่อย
กรึบกรึบ กรึบกรึบกินได้
เพราะเราเคยกินครั้ง แย่ง
หนูคิดว่ามันจะคาวกว่านี้แต่มันก็ไม่คาว มันหนึบหนึบ นึกไม่ออกว่าเหมือนกินอะไร
ๆมันเหมือนโคนห้อย จะออกโคนๆหน่อย
เหนียวเหนียวหนึบหนึบอะ
ข้ามกันได้
สรุปก็คือกินผักหมดแล้ว เหลือแต่หอยเต็มเลย หอยเต็มเลย ไม่ได้กินหอยเลย มันหนุบหนุบเนี่ยเต็มเลย อันนี้คือผัก ผักเรากิน แต่ว่าหอยเราไม่กิน
พวกเธอมาจาก